งไหม
เออ
เอออย่างไง
แม่นเออ
โอ้ฉลาดแท้
เออ
แม่นความ
คุณก็อย่าทั้งน้อยลง
เอ้ยสามเฮ็ดตูบแล้วพี่น้องเอ้ย
และอันนี้นั่นก็ให้ก็ให้เจ้าห้ามนะนะไปไหว้จำนะนะบ่จำ
ไอ้เทิดแล้วเป็นไข่ได้นี่ เบิ่งกล้องให้เด้อตู้เด้อ
โดย เพราะว่าชวนเราอะไปฉีดยาไปชักยาเราบ่ไปใครแน่ว่าซะ
สนใจบ่
ใจน้ำ
เขาสแตลโบนไว้ก็ดีใจนำอืมคันเขาสแตลเขามาพึ่งเขายังโบนไว้มีแต่พวกเจ้าป่าอยู่แถวนี้นั่นคอยเห็นดีเสมอ
บ่เทิดได้เราบ่สบายเลย
เห็นบ่
โดย
พวกเจ้าป่า
เจ้าป่าเจ้าเขา
มีฮอตเจ้า
เจ้าเหลาเจ้าหนาม แม่ยังแหละหนูน้อยอยู่ในในนานนะ
แม้ติบเข่าไหม้นี่ยัดเข่าใส่อยู่บ่นี่
สวัสดีและสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ ฮะ
ซีที่หักแพงเนาะ
ผู้ได้หนึ่งเข่าเข่า
FC พ่อน้องปาล์ม Channel พี่น้องเลยเนาะ
ไม่นั่นก็เอาไข่ขาวอยู่หัน
วันนี้ก็
เออ
คอยนี่เอาไว้
พ่อน้องปาล์มบ้านเฮาอะไรพี่น้อง
ไว้เข่านี่นะ
วันนี้ก็มาหาสาวใบอีกแล้วพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ
ตีเข่าไปตีเข่างามครับเบิ่งก่อน
สาวใบกับบ่าวเทิดพี่น้อง ก็มาที่
มียังแน่อยู่หัน
โอ้หนักแท้นี่
ตูบที่อันนั้นเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยอย่างไรก็ไปพบพ่อกันน้ำกันเลยพี่น้อง
อ่ะ
บ่แพ้เจ้าแว่บอกเพิ่นนี่
บ่ชักช้าเสียเวลา ฮะเกิดอะไรขึ้น
เอา
ไม่รู้จัก
เอ้า เอาไปรุดแล้ว
อิหยังมานี่ฮะ
เป็นอะไรแบบนี้ เอ้า
ชอบพ่อแพทย์ชอบ
เกิดหยังขึ้นแบบนี้นะ
พักกันชอบมานี่
รถพายุถล่ม
ไปเอากำไพ
อ่า
เรียบร้อยพี่น้องเลย
จับคนละส่วนเขามันให้เราไหมรุดได้ได้น่ะ
โอ้ยเนาะ
ไปไปไป
บ่เป็นได้เนี่ยนี่
หลุดแล้วพี่น้องเลย
โอ้โห
ได้ครับพี่น้องเนาะ
อ่ะพี่น้องมัดอัน
อืม
อันนี้ให้เพิ่นก่อนสบาย
สบายดี
คนมาแล้ว
ยังงือหัวน่ะ
เอาทั้งหัวทั้งบวงตกไปแล้วนะฮะ
ปาอยู่เนาะ
เบิ่งมาจ้อยพายุมาแล้วสบาย
ลมหกฟุตมาระวังเด้อ
แล้วบ่พูดบ่พูดบ่พูด
บ่อันนี้ลมก็เจ้าพิดกันหยอกกันซื่อๆ
พยอกันนะ
แต่ว่าลมหกฟุตลงมานี่ยาก
ไปชื่อหยังเอาเงินให้พ่อน่ะซื้อน้ำบ่
บอก
ชื่อหยังฉัน
ซื้อหยัง
เขาจะได้ผ้าห่มเขาบ่มีผ้าห่มอยู่นี่
อันนี้ผ้าห่มผ้าห่มตัวนั้นเด้
แล้วสิเจ้าให้ไปนั้นได้ให้เครื่องของเสียหายเด้อค่อยเคาะ
โอ้นี่มาจับส่วนนี่ไง
อย่าให้มันเสียหายก็แล้วกัน
ไผเห็ดนะ
บูมาหน่อยไปลักเอา
มานอนเวลาเอา
เฮ้ยโดยจะรุดฟัง
ใช้ใช้ซี่เบิ่งดูใช้หมานะ
เอาไม้ใจทั้งกลางบ่บอลินี่นี่นี่ไม้ลิเนี่ยมามัด
ฟ้า
หักเอาหักเอาจะจะจะอย่าสาบแบบนั้น
กำลังเอากำลังเอาคนคนอยู่ เยี่ยมมากบางพัน
มีหยังในติบเขานะ
เด็กลวดเจาะหูยมีที่พี่บ้าตรงนั้น
หืม
ไอ้เธอแล้วเป็นไข่บ่
นี่เราไปถ่ายเรา
นี่เขาซื้อเอ็มรอยเด้อเขามีเลขช่างนี่เอ้าจะเบิ้งแล้วคอยก็ได้เงิน
ใช่ ฮะดิจักเลขไปชัง
พอไปอ้างค่าเอ็มร้อยนั่นก็ได้นั่นแหละ
เออ
เออ มันตึกเลขยัง
โอ้ยปักแบบนั้นบ่
มาซื้อเอ็มร้อยแล้วนี่
มันก็ลบมือเก่าแล้ว
พอเสียไว้โทรนี่นะโทรแม่ถึกเบอร์ผู้ใดนี่แม่ก็อะไรนี่ไฟฟ้าเอ็มร้อยนี่
เอ็มร้อยห้าสิบแล้ววะนะ
เอ็มร้อยแปดสิบเอ็มร้อยห้าสิบบ่มี
เอ็มร้อยเอ็มร้อยแปด
แปด
เบิ้งนับหัวมันเด้อเบิ้งดู
สิบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกน่ะ
จะดึงลงมือนี่บ่
M นี่ตัว M
อืม ตัวเอ็ม
อืม Y บ่มี
พุดพอนั่นเนี่ยชุบพุดเด็กชักตื้อ
เอาน้ำผัวเจ้าได้ไหว
บ่
เอามายังถือ
แม่นบ่เดี๋ยวก็ต่อลง
น้ำผัวเรามีแต่ชายาสิเตปูรูแน่เนาะ
เฮ้ย
เรียบร้อยในตึ้งบัดนี้ฮะ
แม่น
เออ ตีข้างนั้นแน่พ่อแพทย์
เอาเลย
เหยียบข้างนั้นแน่
อันนี้บ่
ทรายนั่นดึงออกในทรายนะทรายหน่อยนะ
เออ
น้อยหน่อยๆนะเอ้ยเยี่ยม
ดึงออกในพระแพทย์
แล้วของแล้วของร่มหลายเทื่ออะไรตายน้อยๆนะ
เรียบร้อย
อีต้นผู้ชายน้อยๆเด้ตีหัวคอย
ฮะพูดกลางพี่เนาะ
จ้างไว้ซอยซ้ายน้อยๆโตสองสายนะก็พออะไรคอยนะคอยพร้อมพ่อแพทย์
พูดกลางพูดตรงไหน เลย
ไปจ้างไว้ซ้ายน้อยๆสองสายเด้อให้
คุดก็ดีแล้ว
ทับเลยตัว
เจ้าไปเบิ่งสาวเบิ่งแรงเด้อ
นี่
บ่มันเอาเอาทางใหญ่ขึ้นไปนะ
เจ้าตีชัยกับเตียงนี่
บ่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 สิ
เออตีกลับรถเออ
ขุดเอาขุดเอา
มันล่มทับแล้วนะฮะครับคุดคุดคุด
ลมทับ
พูดเลย
คุดคุด
มีพวกอยากเห็ดนะเขาลมทับลงจังเลยนี่
บ่
ให้มันไหลลงสองข้างเนาะ
อ่านี่ล่ะผู้ใดที่ลูกต่ำลูกต่ำก็ยากแล้วแล้ว
บ่อยากเจ็บเนาะ
บ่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 ตามหรอก
บ่ตามเราใหญ่อยู่
เอาพูดพูด
จะไปวิทย์คอยกระแป้งไหม
เออ
เอออย่างเงี้ย
แม่นเออ
โอ้ฉลาดแท้
อืม
แม่นความ
ได้พูดเลยพูดก่อนอย่าทั้งน้อยลง
เอ้ยสามเฮ็ดตูบแล้วพี่น้องเอ้ย
และอันนี้นั่นก็ให้ก็ให้สิเจ้าห้ามนะนะไปไหว้จำนะนะบ่จำ
ไอ้เทิดแล้วเป็นไข่ได้นี่ เบิ่งกล้องให้เด้อตู้เด้อ
โดย
เพราะว่าชวนเราอะไปฉีดยาไปชักยาเราบ่ไปใครแน่ว่าซะ
สนใจบ่
ถูกใจน้ำ
เขาสแตลบวนวายก็ดีใจนำอืมคันเขาสแตลเขามาพึ่งเขายังบวนวายมีแต่พวกเจ้าป่าอยู่แถวนี้นั่นคอยเห็นดีเสมอ
บ่เทิดแล้วเราบ่สบายเลย
เห็นบ่
โดย
พวกเจ้าป่า
เจ้าป่าเจ้าเขา
มีฮอตเจ้า
เจ้าเหลาเจ้าหนาม แม่ยังแหละหนูน้อยอยู่ในในนานนะอยู่ในยังแหละอยู่ในเล้าเขานะเขาเอินว่าแย่งสรอนะ
เงินได้พอแล้วเด้อ
ก็ยังคอยอีก
มือแรกเงินไหนเด้อ
เลย
เดี๋ยวเงินมาแลกเด้อ
อ้าวเจ้าคือออกปากว่าจิตอะไร
เลย
ไปแลกของเจ้าก่อนพันหนึ่งแลกเงินเสียกับไพ่
เด้อเลย
เลย
ที่นี่กับไพ่เนี่ยสี่ น
อืม
ต่อไฟแพงเนาะ
ประกันภัยเขาคนตาย
นี่ เดี๋ยวพอในเพื่อนบ่
อีมีไม่ได้ได้เงินประกันภัย
สองเฮือนเฮือนสองเฮือนกันนะ
แม่มันตาย
อืม
อีมันมี มันไม่ได้เลย
เซ่ให้แน่เซ่ให้แน่
อืม
เขาปิดเลย เงินประกันภัยชีวิตนะมีแต่บักเทิดเด้อสิ
เห็นแล้วนะ
มีแห่นะ
ได้เด้อ
ขอหนังน้ำพอแผล
เห็นบ่พอลุงนั่นจะแบกเลยบอกเราบ่
ไม่ได้แว่บอกแล้วนะ
อ้าว
วันพระเทศคุณลุงลังเจอจัก
โอ้แล้วเป็นแค่เลยแหละเนาะบ่แบบ
นี่
บ้านเก่าครับ
มันเป็นหินเด้
โคโลดมันมันบ่นั่นดอกเสียมมันสับให้แงงโดดแต่จะมีแหงไปพร้อม พลังนะเต้นเอารถพระเท้าซอยอายตะขุดนี่แน่
เศษพลังเนี่ยนะ
เออ โอ้ยอย่าสู้มันนี่ดูดกันอยู่เออ
อืมเขย่าเขย่า
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
เอามาลมบ่มาลมนั่นแหละเอาเนาะ
เอาพังแน่เลยเอาทางใหญ่บ่น้อยเอา
เอาน้อยเอาน้อยลง
เอาไปลิ้นน้ำปลาเพิงกันเด้อ
เอาไปลง
ใช่ปะเพิง
ปลาเพิ่งอยู่ไส
ปลาเพิงอยู่เฮือนบ่
จักแล้วขอกระบูฮู้คือกัน
ยานเป็นปลาเพิงตายอะไรยังมีแต่ปลากระเหียนอยู่นี่
โย่เป็นยังไง
ไปวัดเชียวว่าคนนอนนี่ก็บ่ว่า
แพ้มันสิ พอดีบักไปไปเลย
โอเค
เอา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 บ่หมด
แต่กันเขาว่าว่าถ้าปลาเพิงตายตอนเขาจำโทรศัพท์นะเราบอกให้ไปไต่ทูมทูบกับเทียนเด้ออยู่ในกกเสาเล่าเราว่ะ
อืม
เป็นแท่งแล้วก็แพ้
เป็นแห้งพอแผน
ละเห็ดซอยแล้ว
แต่พวกซองฮีคนนั้นสิบ่ให้เงินบ่พวกสามคนนะพวกไม่ยิงนะ
หึ
เขาเอาห้องห้องห้องซองฮีนะ
อืม
ว่าดอก
ตรวจภายนอกภายในนะ
ให้แล้วเจ้าแล้วจ้างเขานะคนตรวจภายในเจ้าแล้วยังไปเอาเงินน้ำเขา
อืม แล้วก็จ้างสี่แสนอยู่หันนะ
จ้างอยู่ใช้
เอาเงินคอยนี่อยู่ในห้องน่ะ
โอ้
เขาไม่ได้เข้าไปเชิงกันดอก เขาซองมือฮีคอยเลยจ้างเขาอีก
ไปสิเว้าไปสุทีปสบาย
แม่นอยู่ดอกว่าความจริงกันเนาะ
แม่น
มันสิเว้า
อย่าเอาอย่าเอา
ตรวจภายในเพิ่นว่าเขาช่องเบิ่งของเพิ่น
อืม เออคนอยู่ในห้องหมอที่ตายไปแล้วนะให้ไปเกิดน้ำคอยมืดเออคอยเห็นดี
อย่าเว้าไปสุทีปแม่เด้อ
เจ้ย
บ่เถิดนอนบ่สำบายวะอยากกินยากินนี่ใครแน่วะ
อืม เจ้าให้เจ้าให้กินยายังกินนี่นะ
เออยาแก้ไขนั่นแล้ว
อื ม
ยาแก้ปวดพร้อมแก้ไข้ลดไข้
โอ้ยเอายับมายับมา
เป็นอีกนิดนึง
ไปเนี่ยแต่เฮา
เออ
ลุงเคยบอกว่าให้ไปท่องให้คนบ้านคนแถวต่างประเทศ
นี่
แล้วก็เห็นเขาประกาศในโทรศัพท์ห้าม
หือ
ห้ามแบบใด
ห้ามไปท้องให้คนต่างประเทศเด็ดขาด
ห้ามไปท่อง
โดย
เราเป็นเนาะนอนไปเป็นไอ้เกิด
ว่าข้อยเห็นคลิปข้อยเบิ่ง
เป็นอะไร
แต่ลุงข้อยน่ะอยากได้เงินให้ข้อยไปท่องให้คนต่างประเทศข้อยบ่เอา
เราบ่สบายพี่น้องเนาะ เกิด
อืม
เกิดตนแล้วนะ
ข้อยท่องข้อยก็ท่องลูกไอ้เถิดกับลูกบักแมนสองโต
จน
เท่านั้นโลด
อ
ว่าบ่มีไผื
ม
มาวุ่นวาย
อืม
แต่คือว่าลุงเมียเขาไม่เท่านี่เป็นคนเว้านี่ พร้อมเสมอไม่เท่าอะแกมจะให้พวกคนจีนมา
เว้ยหัว
อันช่วยเต็มที่คือว่ารวยหมด
ว้ายผิดหวังเนาะพ่อแพทย์มันนี่เนาะ
อืม
โดย
ไปหาไม้แต่ผิดหวังเนาะ
ผิดหวังห้านไม้เพิ่นปิดพี่น้องเลยเนาะ
มืออื่นเด้อบัดนี้จะได้ไม้นะสบาย
เขาไปซื้อสังกะสีกับลุงคอยทำให้เธอดู เขาไปซื้อใส่สังกะสีมือสองอยู่หันแหละ
อยู่พูน
ซื้อจังสีมือสอง
เออพูด
มันก็เก่าแล้วจังสีมือสอง
เออ อยู่พูดแหละ
โดยแล้วว่าลูกเอ้ย
ลูก
เจ้าเด็กน้อยเนาะ
โดย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อ
เออเขาว่า
พ่อแม่น
น้องใบเพิ่นว่าเฒ่าโพด
เฮ็ด
สาวใบ
เพิ่นว่าเอื้อยว่าคือเด็กน้อยนี่ คือเด็กน้อยแท้
อืมเอาคือเด็กน้อยดีกว่า
เจ้าน่ะที่เอา
แม่นบ่
โดย
เอ้าแล้วเจ้ายังจักเว้าดีกว่าเป็นผู้เฒ่าเอาคือเด็กน้อยดีกว่าเราอะ
แม่นบ่
เอาเด
โดยเดียวเหรอวะ
้บ่อยากเป็นผู้เฒ่าเนาะ
แล้วจะมีประตูไป
อยากเป็นเด็กน้อยเนาะ
สองวิว
นั่นเด
อื้
สอง
ม
รู้จักได้เราก็ได้รู้จักเว้า
สองวิว
เฮ้ย
สามวิว
สองสามวิว
สี่วิวมีปะ
อื
นี่แหละพี่น้องเนาะ
ม
ผิดหวังมัน
พี่หวังช่ำเท่า
ผิดหวังผิดหวังเออ
ผิดหวังอีกแล้วสาวใบ
เหมือนมันดาน
นั่นดิ
ฮะ
เหมือนบันดาลนั่นอิหยังมัน
พบกันสาวเท่า
นั่นด
อิ ายุเจ้าสี่สิบไปไปยังแหง งามซ้ำเท่าเขียวหมากปากแดงแดง
เฮ้อ
งามน้องแต่งสนีแหงแหงใจอย่าพอนเจ้าด่า
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
บ่ให้พรเออบ่พรบ่พร
ม่วนเด้
อย่าพรพ่อแพทย์
มาลองก่อย
วันสิไปไปนำ
อ้าวสามีสี่สิบปี
น้องยังจูบ หากได้พบ
เฮ้อ เฮ้อ
รักเป็นลูกสาว ขึ้นใหม่บ้าเราก็มามาตั้งพร
เจ้าคง
โอ้
หน้าพ่อแพทย์มิแต่พร
เจ้าคงจะงามได้บัดนี้เนาะ
บ่คอยที่ลายชำนีก็ยามัน
อ่า
เรายังห้องเรายังจำได้นะ
ลายคือไม่เทาคอยก็ได้
เนาะ
เพลงเราก็ยังห้องได้
โอเคพี่น้องเนาะเราพอเราพอ
ข้อยอยากได้แต่ผ้าห่มเดี๋ยวนี้นะข้อยนอนผ้าห่มมันนะมันเนี่ยโอ้ย
ผ้าห่ม โอ้ยพุ่นน่ะผ้าห่มพุ่นน่ะ
อย่ามันข้อยเอาใหม่
เมาดิ
หืม
เอาอยู่วัดพู้
เอามาให้แล้วนั่นน่ะ
เอาไหมเอาอยู่ใช้
ซื้อผ้าห่มใหม่ผ้าห่มโตๆใหม่หมู่คือนอนดีแล้วข้อยคือนอนแบบนี้
ผมลงมิดเดียว
เออแมน
อดเอาอดเอาสบายเด้อเพราะว่าจะหน่อยก็เจ้าสิได้เฮือนนอนดีคือหมู่น่ะเด้อ
เลย
อดเอา
ทีมงานกำลังเร่งมืออู้ยู่เนาะ
สๆแล้วเจ้าก็ได้มื้ออื่นนี่ถ้าข่อยสิได้เอาโครงห้างโครงหยังขึ้น
ตุ้มมานี่
พอได้สั่งเตรียมไม้เตรียมตอกไว้แล้วมื้ออื่นน่ะสิเอามาแล้วก็นัดกับพ่อลุงเพิ่นแล้วก็สิเอาขึ้นนั่นล่ะมื้ออื่นนี่ก็
คันสิเฮ็ดเรือนนี่บ่แม่นว่าข้อยสิบ่เว้าเดะข้อยเฮ็ดนำอ้ายเทิดนะข้อยบังคับอ้ายเทิดให้เฮ็ดไวแต่พวกซอเวลาข้อยนั้นขนาด
เออๆ เออสบาย
และอันนี้ก็แบบนี้ผู้อยากเฮ็ดนี่น่ะซ้ำสี่เสาแล้วล่ะ
สบาย ข้อยสิถามเจ้า
มันอยากสาโดย
อ่า เจ้าสิให้เฮ็ดอยู่หม้องใดล่ะดินเจ้าเบิดแถวนี้สิให้เฮ็ดอยู่หม้องใด
เฮ็ดในไสก็ได้
อยู่ไสก็ได้บ่
แต่มาเฮ็ดบ่เฮ็ดหม้องเราตั้งไว้นี่
บ่เฮ็ดบ่แถวนี้
อืม
เฮ็ดอยู่พุ่นเนาะ
อยู่ไสก็ได้
ไปป่าไม่พอแล้ว
บ่นี่เฮ็ดอยู่แถวเสาน่ะแม่นบ่
โดยในไสก็ได้เดี๋ยวข้อยหมายเองสี่เสาหนึ่ง
เออ
จากนอกที่เสา
เด้ในนี่พร้อมนี่
ก็สวยกับไอ้เทิดนั่น
ข้อยสิ หกเสาสิใส่ใส่หกเสาทั้งกระเทิบเสียพร้อม
สุคอย สุคอยใส่กับไอ้เทิดนั่นเฮ็ดมื้อนั้นน่ะ
เสาหกต้น ทั้งเสียทั้งหยัง
สี่เสาหนึ่ง
สี่เช้า
และไอ้เทิดเป็นคนหมาย
อืม
อ๋อตอนเจ้าเฮ็ดตอนนั้นบ่
ข้อยเป็นคนขุดขุมโดย
มัน
แสดงว่าเจ้าจำได้อยู่เฮือนเจ้าตอนเจ้าเฮ็ดกับบ่เทิดน่ะสี่เสา
โดย
ข้อยไปเอามาเฮ็ดอยู่พี่บัดนี้เนี่ยให้เจ้าวันดินเจ้าเองบัดนี้
โดยหากข้อยไปนี่อยากเฮ็ดนี่ได้เสา
เสาลาบ่นั่นนะ
แม่น
อยู่หั่นน่ะข้อยไปดึงเอาได้ได้เสาน่ะ
เออ
เอามาแล้วนี่เอามาแล้ว
นี่ดิเขาเอามาแล้ว
ข้อยเอามาให้แล้วมื้อนั้นน่ะไปเอานำกันแล้วว่ามื้อนั้นน่ะ
เออจำบ่ได้ดิ
โดย
เอ้ยไปเอานำกันน่ะแล้วมื้อนั้นน่ะเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยอาการเราก็บ่ได้ร้ายแรงดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ดีขึ้นแล้ว
เอา ดีขึ้นกว่าแต่เช้านี้
ดีขึ้นหลายหลายหลาย
มีแต่ไอ้เทิดและสิตีข้อยน่ะ
เพราะว่าเช้านี้เนี่ยพ่อ
เจ้าเฮ็ดแบบนี้นะละโลละเลแบบนี้คือหมาแบบนี้นะ
เว่าเว่าความจริงรวดเมื่อเช้านี้นะเรา
หืม
น่ะ
อยากนั่งแน่มันกิน
เบิ่งดูแต่น่ะนะมันยังเว้าว่าคือหมา
แม่น ก็แม่นอยู่แบบบางเทื่อเราเครียดนี่เราก็อาจสินั่นแหน่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม ข้อยบ่เคยตีหมู่เลย
บางเทื่อช่วงเช้านี่เราก็อาจสิเว้านี่แห
มีแต่หมูตีเจ้า
สุดยอดนะทุกสุด
น่
โอ
ยอดสุดยอด
้
เจ้าอย่าไปเฮ็ดของเขาบัดนี้เด้อเขาสิตี
แห้งเลยถูกไหม เอาแห้งเลยดิ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เจ้าอยู่
ถ้าผัวเราบอกน่ะมันเป็นคนดี
อะฮะ
อันนี้ผัวเราบ่ได้บอกเราเลย
แมน เจ้าต้อง
มี
เจ้าอยู่
เป็นคนดี
แต่เอะอะโวยวายแล้วอยากตี
อยู่เมาะๆแมะๆกับบ่เทิด
คันสิเจ้าดุนั่นเจ้าจะตีมันน่ะคันเก่งน่ะยันที่สิเจ้าบ่ตีมันน่ะ
ไผสิตี
ตีผัวเราน่ะ
ไผตีเจ้านั่น
บ่ตีหรอก
อันนี้ไม่ได้ใช่ยั่วให้ผัวข้อยน่ะมาตีข้อยน่ะ
ตีเจ้าคนเดียว โอ้ยไผสิตี
ผู้ใดยั่วสาวใบ
ห่าน ไผสิไปตีเจ้านะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยน่าสงสารเราเนาะแบบว่าตามใจนะ
ตามไปแล้ว
เคย เคย
น้ำตาไหลเลยพี่น้อง
เคยมีคนเว้า เคยมีคนเฮ็ดเลาหั้นนะ
โอ้มี
ให้เข้าใจเด้พี่น้องเอ้ย
มีคนว่าใส่ลาวบ่
อันนี้ก็บ่รู้แหละพี่น้องเนาะก็ให้แปลว่าไตร่ตรองเบิ่งหั้นนะให้คิดเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะให้สังเกตเบิ่งเวลาเราเว้าถึงไผแหละ
อืม น้ำตาคุ
แม่นบุคคลใดที่ว่า
อืม เคยเห็ดกับเราเนาะเคยเห็ดกับเราเออ
บ่ดีแม่นบ่เฮ็ดกับเราเราก็สิคิดไปแล้วก็ตามใจเลา
แม่นบ่สบาย
บ่มีไผตีเจ้าแล้วสบายบัดนี้นะ
เออ เจ้าก็อยู่ของเจ้าเลยเด้ ดินเจ้า
เจ้าอยู่ของเจ้าแล้วบ่มีไผไล่เจ้าหนีอีกแล้ว
อืม มีก็กินอยู่ในเฮือนเฮานี่แหล้ว
กินเบิดแล้วบ่ไข่น่ะ ฮะ
ยัง
ยังอยู่
ยังบ่ได้กิน
เอ้อปลากระป๋องเด้ซะยังเนาะ เออข้าวก็ยังเต็มติ๊บ กินทอดข้าวต้มบ่มื้อเช้านี้น่ะ เอ
น่าสงสารเนาะ
อ นึ่งข้าวไว้แล้วบ่ได้กินมาพากันกินกินแต่ข้าวต้ม
โอ้
อืม
เนาะพี่น้องเอ้ย
กินแต่ต้มเขา
เรากินข้าวต้มแล้วเราก็ยา
อิ่มเนาะ
ยังเว่าภาษาผีอยู่เวอนี่กินแต่ต้มข้าวยังมาสาวหมู่อยู่
ตอน
แหละเป็นหยังอะนะ
อ่าอย่าไปถือชาเราเด้อบอกคำไผ
เออ
โดยผู้ที่ชาแล้วดอกผู้จากอยู่ในสายเราเป็นแบบนี้เนาะ
อืม คือมาแต้มบัดนี้
เอ็มร้อยห้าสิบบ่นะ
เท่าไหร่อะน่ะ มีเลขหยังแน่น่ะ
เลขบ่
แม่น
เก้าเอ้ยสองหกสองสามสามสี่เอ้ยสามสามเก้าสองห้าเก้าหนึ่งสี่สี่.